ต้องดูสีส้มเล่นแล้วแบบว่าเจเจแบบน่ากลัวมากเจเจแบบใส่สุดตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนก็แบบเจเจน่ากลัวมากแล้วแบบว่าไม่มีใครอยากลงไปสู้กับเจเจแล้วแบบทุกคนก็หันมาแบบพี่เป้หนูว่าพี่เป้สู้เจเจได้เฮ้ยฉันเหรอพี่เป้แบบทรงได้มากพี่เป้น่ากลัวมากถ้าเป็นหนูหนูจะไม่วิ่งเข้าหาพี่เป้เลยไหนเพื่อนออนกับนอนอบอกไม่จริงจังไงเออเห็นอยู่ว่าแบบว่าอ้าวออนมาลงแชร์บอลและเพื่อนออนน่ากลัวมากนะพอเพื่อนออนลงสนามมาปุ๊บเกมพลิกเลยเป้ทรงมัมหมี่เลี้ยงลูกข้างสนามอืมพี่ออมค่ะพี่ออมทรงมัมหมี่ค่ะแล้วพี่ออมแบบว่าเออพี่ออมแบบสีส้มอ้าสีส้มแบบสีแบบพอสีส้มชุดลงพี่ออมแบบว้ายเก่งมากเก่งมากสีส้ม
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
แรกนึกว่าเธอจะลงฟุตซอลก็ให้น้องๆลงแต่จริงๆจริงๆก็น้องๆก็เรียกหาพี่เป้อยู่ <laughs> ตั้งแต่แชร์บอลแล้วแบบพี่เป้ลงแชร์บอลไหม <laughs> ไม่ลงแชร์บอลไหมนี่แบบว่าเอ้ยไม่มีใครจะลงแล้วหรอเพราะตอนนั้นต้องดูสีส้มเล่นแล้วแบบว่าเจเจแบบน่ากลัวมากเจเจแบบใส่สุดตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนก็แบบเจเจน่ากลัวมากเจเจน่ากลัวมากแล้วแบบว่าไม่มีใครอยากลงไปสู้กับเจเจ <laughs> แล้วแบบทุกคนก็หันมาแบบพี่เป้หนูว่าพี่เป้สู้เจเจได้ฉันแบบเฮ้ยฉันเหรอแบบใช่พี่เป้ดูทรงเหมือนเจเจมากแบบเนี่ยหนูจำได้ว่าตอนแบบปีที่แล้วแล้วนะพี่เป้ตอนแข่งฟุตบอลนะพี่เป้แบบทรงได้มากพี่เป้น่ากลัวมากแบบถ้าเป็นหนูหนูจะไม่วิ่งเข้าหาพี่เป้เลยแบบว่าหรอเบอร์นั้นเลยหรอ <laughs> แต่ก็แบบว่าเออก็ถามว่ามีใครอยากเล่นอีกไหมอะไรเงี้ยให้น้องเล่นดีกว่าแล้วก็ฟุตซอลด้วย <laughs> น้องแบบว่าพี่เป้ฟุตซอลไหมมันไม่มีคนแล้วแหละแล้วแบบเอ้ย ไม่มีหรอกแต่แบบพี่ลงไปพี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะแบบยิ่งแชร์บอลยิ่งแบบว่าส่วนตัวก็เป็นคนกลัวบอลในระดับหนึ่งแต่แต่พี่แอบกลัวบอลอยู่นะแต่ฟุตซอลก็ก็รู้สึกว่าถ้ามันแค่ห้านาทีอะแล้วตอนที่อยู่สีม่วงตอนที่แบบปีแรกอยู่สีม่วงแล้วนี่แบบอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรกองหลังใช่ไหมคะแบบว่าช่วยกันโกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าแค่ห้านาทีอะไม่น่าช่วยอะไรได้แบบรู้สึกว่าน่าจะไม่น่าจะเตะไม่เข้ากันสักสีน่าจะตัดสินกันที่ลูกโทษอย่างเดียวซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะเธอกับเพื่อนมิ้งตัวติดกันอยู่นะ <laughs> เพื่อนมิ้งเหรอใช่เพราะว่าเป็นแบบพวกพวกนั่งแบบตูดติดกับที่ไม่ลงอะไรเลยกับพี่ออมนะคะแชร์บอลรอบแรกโมเน่หลบบอลใช่คือนี่ก็แบบว่าพอเห็นโมเน่นั่งหลบบอลแล้วแบบ น้องกลัวบอลเหรอแล้วน้องลงทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนจังหวะนั้นเห็นแล้วแบบแล้วก็หันไปหาปันว่าแบบปันลงเหอะเพราะว่าตอนแรกอะปันก็ลงชื่อในแชร์บอลไปแต่ปันก็แบบว่าเอ้ยเออตอนแรกปันไม่ได้ลงจักรยานแต่ว่าปันอะเซียนเพราะว่าปันแบบว่าไปเล่นของน้องแถวบ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบนี้เลยเซียนก็เลยแบบอ่ะเพราะว่าเกมแรกเกมแรกเราแบบเรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบไปแล้วเกมแรกก็เลยแบบว่าเกมที่สองไม่ได้ปันต้องลงแล้วแหละไอ้แข่งจักรยานเนี่ยปันต้องลงแล้วถ้าเกมนี้เรายังแบบเรายังลังท้ายอยู่มันจะไม่ได้แล้วก็เลยให้ปันลงแต่ว่าพอแชร์บอลปันก็แบบว่าเอ้ยให้น้องลงดีกว่ามันจะเหมือนแบบหนูแบบลงแบบทุกเกมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าอ่ะก็ให้ให้น้องคนอื่นลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็แบบว่าปันลงเถอะ <laughs> ปันลงเถอะเชื่อพี่ <laughs> ปันลงเถอะ <laughs> แต่ว่าพอปันลงไปแป๊บเดียวนะยังไม่ทันได้เล่นเลยก็หมดเวลาตุบ สีฟ้าตุบ <laughs> ไหนเพื่อนออนกับนอนอบอกไม่จริงจังไงเออเห็นอยู่ว่าแบบว่าเอ้าออนมาลงแชร์บอลและกับแบบฟุตบอลแบบฟุตบอลแบบนอนอก็มาลงแล้วแบบว่าเอ้ยสงสัยมันมันมันสถานการณ์มันบังคับคือนี่ก็คิดว่าแบบเออถ้าฟุตถ้าฟุตซอลมันแข่งนานกว่านี้อีกหน่อยอ่ะน่าจะได้ลงแล้วแหละ <laughs> ดูแล้วแบบ <laughs> แต่รู้สึกว่าฟุตซอลสีเรามันมันมันยังดีกว่าแชร์บอล <laughs> เพราะว่าแบบว่าเออมีพี่ลีนาที่แบบว่าเฮ้ยตอนเราอยู่สีม่วงด้วยกันพี่ลีนาก็ เอ็ม วี พี ฟุตซอลเหมือนกันนะแบบยิงแม่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ลีนาเท่มากพี่ลีนาตอนเล่นฟุตซอลคือเท่มากแบบนั่งขอบสนามแบบพี่ลีนาเท่จังเลยอ่ะเออจริงจังมากยิ่งแชร์บอลเขียวกับแดงนั่นแมตช์ตึงโพดใช่แล้วแชร์บอลแบบเพื่อนออนน่ากลัวมากนะพอเพื่อนออนลงสนามมาปุ๊บเกมพลิกเลย <laughs> ทีมแดงน้องฟอร์จูนเท่มากใช่ฟอร์จูนแบบ เท่จริงเท่จริงแล้วชูตแม่นด้วยสีฟ้าได้ซีนมากเป็นไดโนกลุ่มสุดท้ายของฝูงจริงๆเราคำนวณมาแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าสีฟ้าเราอยากกินโอมากาเสะเราคำนวณมาแล้วถ้าไดโนเนี่ยถ้าไดโนแซงเพื่อนเนี่ยไม่ได้เราอาจจะได้ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ได้ไดโนเราต้องได้ที่โหลแล้วเราไปชนะฟุตซอล <laughs> เราไม่อยากได้ที่หนึ่งเราจะกินโอมากาเสะสีเขียวนับแต้มชนะเพื่อนออนเติมลิฟรอแล้วนะ ภาพมัน flashback มาเลยทุกคนภาพมัน flashback มาวันที่วันที่ดิฉันอยู่สีม่วงแล้วนั่งอยู่มุมเดิมเลยมุมสีฟ้าปีนี้เลยตอนที่ฉันอยู่สีม่วงแล้วเพื่อนอยู่สีฟ้าแล้วมันนับคะแนนแล้วนี่มีออนน้ำหนึ่งนี่เจนนิดนี่อยู่สีนั้นแล้วคือตอนนั้นสีม่วงจะต้องชิงฟุตบอลเหมือนกันชิงที่หนึ่งฟุตบอลเหมือนกันแล้วสีฟ้ามาเชียร์สีม่วงอ่าสีฟ้ายกพวกมาเชียร์สีม่วงนะคะเพราะว่าถ้าสีม่วงชนะสีฟ้าจะได้ที่หนึ่งภาพ flashback มาเลยเพราะว่าตอนที่สีฟ้ากำลังจะชิงปีนี้กองเชียร์นี่ดีสีเขียวนะคะอ่ะเชียร์สีฟ้าอ่ะเอองงแบบอืมยังไงยังไงภาพยังยังชัดเจนใช่ชัดเจนมากแบบรู้สึกว่าเอ้ยมัน flashback เข้ามาเลยแบบทำไมเหตุการณ์นี้มันคุ้นมากเลยสแตนสีฟ้ายังงงแบบเขาเอ้าเขาเชียร์เราเออขอบคุณนะใช่คือตอนสีเขียวแบบตอนสีสแตนสีเขียวอะว่าสีฟ้าตึงตึงสีฟ้านี่แบบมันต้องมีแผนอะไรแน่ๆมันต้องมีแผนอะไรแน่ๆอยู่ๆจะไปเชียร์สีฟ้าทำไมเหมือนตอนนั้นใช่ไหมที่อยู่มาเชียร์สีม่วงใช่ไหมคนนับคะแนนตลอดเขาจะเอาแชมป์อ๋อทางนี้คือทำยังไงก็ได้ที่ไม่เอาที่สามที่สี่นะคะคือถ้าได้แชมป์ก็คือเป็นแบบว่าอ๋อ ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่จริงๆอยากได้โอมากาเสะตั้งแต่แรกจริงๆอยากได้โอมากาเสะแต่ตอนแรกยังไม่หวังยังไม่หวังที่หนึ่งที่สองมากเอาแค่ไม่ที่สี่ก่อนแต่พอแข่งโกโกวาเสร็จรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราเราต้องเอาจริงแล้วล่ะ ซี จี เอ็ม ตัวตึงกีฬามากอ่ะใช่น้องๆ ซี จี เอ็ม เล่นกีฬากันเก่งมากสีแดงเลยไปแบบว่า Fortune อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เจ เจ อย่างเงี้ย เจ เจ ใส่สุดนะทุ่มสุดตัวนะ เจ เจ แบบวุ้ยวุ้ยสีส้มอ่ะรู้สึกว่า เจ เจ กับมายูแบบใส่สุดตัวแบบ ปรบมือให้เลยนะคะแล้วก็แบบสีเขียวแบบเคียร่าเคียร่าก็เก่งคานิงก็เก่งแชร์บอลนี่ก่อนมือตะกร้าก็คือไวไฟกับสัจจังนะคะเป็นมือตะกร้าแต่ว่าสีฟ้าเรานะคะลาตินนี่ทรงนักกีฬามากทรงกีฬาได้มากแบบเอ้ย ตอนแรกที่ลาตินจะลงแชร์บอลหรือเปล่านะแบบว่าเห็นท่าเดินอะไรอย่างงี้แบบว่าลาตินทรงได้มากลาตินเล่นกีฬาเก่งแน่ๆนี่แบบว่าชมลาตินแบบเฮ้ยลาตินลาตินทรงได้มากแบบ ยังไงเราแบบทรงนักกีฬามากนะลาตินบอกพี่หนูไม่เล่นกีฬาเลยพี่ <laughs> แบบเอ้า แต่แบบแต่ทรงแบบอือหือนักกีฬาแบบพร้อมพร้อมเล่นกีฬาแบบพี่หนูไม่เคยเล่นกีฬา <laughs> เอา เจเจเล่นบอลเป็นทรงโกได้โอ้ เจเจคือแบบรับบอลปุ๊บมับแบบรับบอลแบบมาหาแม่มาลูกเออกอดบอลไว้ตอนเป็นโกลาตินช็อต feel ใช่แบบเอ้าแต่ทรงนักกีฬามากนะเหมือนเจเจเลยแบบทรงเหมือนกันเลยเนี่ยแต่เอ้า ไม่เล่นกีฬาพี่ของเจเจใส่แว่นมาเป็นโกนี่ตอนเห็นเจเจใส่แว่นเล่นก็แบบว่าสุดจัดใส่สุดตัวใส่แว่นไปเล่นแชร์บอลเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอ้แล้วน้องแบบเต็มที่อะน้องเต็มที่มากๆแบบมากๆจริงๆอะแบบสุดยอดเจเจพิมพ์มาว่าลาตินทรงกีฬาพี่เป้ทรงอะไรครับ ผมทรงโจรครับเป้ทรงมัมหมี่เลี้ยงลูกข้างสนามอืมพี่ออมค่ะพี่ออมทรงมัมหมี่ค่ะแล้วพี่ออมแบบว่าตอนแรกที่แบบว่าแชร์บอลเชียร์แชร์บอลรอบแรกใช่ไหมสีฟ้าสีฟ้าแล้วแพ้แล้วพอจะไม่ได้ว่าว่าแข่งอะไรกับสีส้มแล้วพี่ออมก็บอกว่ารอบนี้ฉันจะเชียร์สีส้มเพราะฉันเชียร์เพราะฉันเชียร์สีอะไรสีนั้นแพ้หมดเลยฉันจะลองเชียร์เชียร์สีส้มแล้วพี่ออมก็เชียร์สีส้มทั้งการแข่งนั้นแบบ something อันนั้นแชร์บอลหรือเปล่าน่าจะแชร์บอลเออแล้วแบบพี่ออมแบบสีส้มอ่ะสีส้มแบบสี แบบพอสีส้มชูดลงพี่ออมแบบว้ายเก่งมากเก่งมากสีส้มอะไรอย่างงี้แล้วสรุปก็คืออ่าใช่เราน่าจะแข่งที่สามกับสีส้มหรือเปล่าสีฟ้ากับสีส้มแข่งแล้วสรุปก็แบบว่าสีฟ้าก็ชนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพี่ออมทำดีมากเชียร์ต่อไปเชียร์ต่อไปนะคะเออหลังจากนั้นคือสีฟ้าแข่งกับสีอะไรก็คือพี่ออมอย่าเชียร์สีฟ้าพี่ออมเชียร์สีอื่นเชียร์สีอื่นไปเลยนะเชียร์ต่อไป
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ